สวัสดีค่ะ วันนี้ ChefMoay มีเทคนิคสำหรับคอมะระที่เวลาต้มมะระทีไรก็ขมทุกที มาลองวิธีนี้ดูค่ะ รับรองไม่ขมแน่นอน แถมมะระยังนุ่มแล้วก็น้ำซุปยังใสด้วยค่ะ มาดูเทคนิคทำให้มะระไม่ขมกันนะคะ ใส่เกลือ ต้มมะระด้วยไฟแรงประมาณ ห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเทน้ำออก ล้างด้วยน้ำเย็น ทำแบบนี้ สาม รอบ จะทำให้มะระไม่ขมอย่างแน่นอนค่ะ การใส่กระดูกขณะที่ยังไม่เปิดไฟ จะทำให้เลือดในกระดูกไหลออกมาผสมกับน้ำ ทำให้เลือดไม่จับตัวเป็นก้อนขณะที่โดนความร้อน ซึ่งจะทำให้น้ำซุปขุ่นได้ และที่สำคัญยังทำให้น้ำซุปหวานอร่อยอีกด้วยค่ะ การตุ๋นด้วยไฟอ่อนก็จะทำให้น้ำซุปใสขึ้นด้วยค่ะ ลองชิมดูนะคะ ถ้ายังไม่เค็มสามารถเติมน้ำปลาเพิ่มได้ค่ะ นะคะ มะระตุ๋นซี่โครงหมูที่มะระนุ่มไม่ขม น้ำซุปใสอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ